เอาอย่างงั้นพระเดชพระคุณ
จะให้นาค
อยากให้นาคเข้าใจ
ไปทำยังไง
ให้ไปทำยังไงเอาจิเป็นพระดี
เอาเป็นพระดีเด้อ
เอาเนื้อเลยวันนี้เอา
เนื้อเน้นเน้น
ครับ
เอาวันนี้ให้ไปทำสัก3 ปอก็พอ
เท่าไรนะ
3 ปอ
ทำเท่าไร
3 ปอ
เอาชัดๆ
3 ปอ
เอาเน่
3 ปอ
ต้องกลับไหม
ไม่ต้องตรง
โยม38เน่เท่งวดนี่โยมงวดนี่38แท้ๆโยม
เอาเขา
โยมหมดมีนาขายนามีบ้านขายบ้านเหมาเลย38โยม
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยจะรวยนี่
จะได้พากันไปอยู่ในวัดนู่น
นั่น เอาทำไมพาไปอยู่ในวัดล่ะ
อ้าวก็บอกบุญไม่ใช่บอกเบอร์
โอ้บอกบุญเนาะ
แม่มดบ้านอยู่ไปอยู่วัดเนี่ย
นี่
ไม่ใช่
เอาอย่างนั้น3 ปอก็3 ปอ
3 กอนะไม่ใช่แม่
ไม่ใช่38เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่งวดไป38นั่นแหละ
ไม่ใช่83เนาะ
ถามเขาเถอะ
ถามยังไง
ก็งวดที่แล้ว47ไม่เข็ดนี่
สงสัยโดนหลายคนแล้วอะเอาอย่างนั้น3 ปอก็3 ปอ
3 ปอคือ3ไป
ไปที่หนึ่งไปไหน
คือให้ไปศึกษาเราเรียน
ไปที่สอง
ให้ไปภาคเพียรปฏิบัติ
ไปที่สาม
ไปขจัดสิ่งที่ไม่ดี
ไปที่สี่
ปลากระโถนนี่เดี๋ยวไหมนี่
แม่นักเลงใหญ่ปลากระโถนมาละ
ไอ้เขาบอก3ถามหา4เว้ย
เอา3 ปอ3 ปอ ปอที่หนึ่งคืออะไร
ให้ไปศึกษาเรา
ปอที่สอง
ให้ไปภาคเพียรปฏิบัติ
ปอที่สาม
ให้ไปขจัดสิ่งที่ไม่ดี
นี่ลองถามผู้ใหญ่ใจดูจำได้ไหม
จำได้
จำอะไรได้
38
ผู้ใหญ่ก็จำแต่เลขแต่เบอร์เนาะไปเนาะ เอา3 ปอกับ3 ปอแรกคืออะไรนะ
คือให้ไปศึกษาเราเรียน
ผมว่าระดับนาคนี่เรียนมาแล้ว ถามมอสมอส เรียนจบไหนม.3ใช่ไหม บุ้ยละบุ้ยปวชเห็นไหม ระดับปวชม.3แล้วเขาไม่ต้องไปเรียนแล้ววัดผมไม่ต้องปวชดอกมีแต่ปวชี
นี่
หลวงพ่อวัดผมปชีเต็มเลย จับประคุณครับไม่ต้องเรียนแล้ว
คือไอ้การ
ระดับนี่น่ะไม่ต้องเรียนแล้ว
อย่า
ปวชเขาจบแล้ว
ก็รู้
ม.3ก็จบแล้ว
รู้
วัดผมมีแต่ป.4
อ้าวจะป.4 ปวชปวสปตรีปโทเอก
นั่น
ถ้าบวชเข้าไปแล้วต้องไปศึกษา
เดี๋ยวถามก่อนนาคจะบวชนานปะไร15 วันเนาะประมาณ15 วัน15 วันจะไปเรียนไหนล่ะ
ภาษา
โอ้ดีเฮ้ยองค์นั้นเอาภาษาเฮ้ย เนาะ
ถามหน่อยยุบบุ้ย
บุ้ย
คิดดีแล้วนี่
คิดดียัง โอ้ยถามให้ใจหายเว้ยจะต้องคิดอะไรมากมายไหมเนาะหลวงพ่อท่านก็ใจดีจะตายเนาะหลวงพ่อท่านมานั่งฟังได้
ก็พระสงฆ์เต็มไหนเต็มหนึ่งนั่น
เจ้าประคุณ วันนี้นาคที่บวชไปนี่
15 วัน
องค์หนึ่งพรรษา
จะเอาพรรษา
15 วันก็ดี3 เดือนก็ดี จะให้นาคไปทำยังไงครับ
อย่างแรกเลยต้องไปศึกษาเล่าเรียน
ศึกษาเรื่องอะไร
เอาศึกษาในเกี่ยวเรื่องกระทางธรรม
หนังสือเล่มไหนจะต้องศึกษาเอา
นวโกวาท
นวโกวาทคือหนังสืออะไร
เอากนวกะนี่เขาแปลว่าพระบวชไหม
โอวาทคืออะไร
โอวาทก็คือคำสอน
นวโกวาทคืออะไร
คำสอนของพระบวชใหม่
เขาสอนเรื่องอะไร
เอ้า ในหนังสือเล่มนี้สอนเอาไว้สามเรื่อง
สามเรื่อง
ใช่
หนึ่งเรื่องอะไร
วินัยบัญญัติ
สองเรื่องอะไร
ธรรมวิภาค
สามเรื่องอะไร
คิหิปฏิบัติ
วินัยบัญญัติ บัญญัติเกี่ยวกับอะไร
อ้าว ก็เรื่องศีลน่ะดิ
ศีลของพระ มีมากมายปะไร
227
ต้องกลับไหม
ตรงๆ
เอาอีกเลยเฮ้ย